นั่งมองดูดาวเดือนที่ลอยเกลื่อนอยู่บนนภาโอ้ ดาวจะรู้ไหมว่า ใจของข้าผิดหวังคนที่ทำให้เจ็บคือคนที่เคยเคียงข้างทิ้งเรา ให้เดินหลงทาง อนิจจังต้องมานั่งเสียน้ำตา รักที่เกิดจากใจกลับผลักไสให้เหลือเด่นทำฉันตายทั้งเป็นได้อย่างไรนะ รักที่ฉันมอบให้ดูช่างไร้คุณค่า กินข้าวคลุกเคล้า น้ำตา อนิจจา อยากจะฆ่า ให้ตาย คน อย่างเธอ ต้องจับเสียบไม้ประจาน ลอกวิญญาณเจ้าชู้ออกจากหัวใจย้อนให้แรงรากิน หมดสิ้นเชิงชาย ปากฉันก็พูดไปแต่ใจฉันก็ไม่ทำความรักเอ่ยเคยช้ำมามากเหลือหลายขออโหสิกรรมสิ่งที่เธอทำไป ต่างคนต่างจิตต่างใจถึงบทสุดท้ายต้องแยกกันไป คนละทาง คน อย่างเธอ ต้องจับเสียบไม้ประจานลอกวิญญา นเจ้าชู้ออกจากหัวใจย้อนให้แรงกากินหมดสิ้นเชิงชาย ปากฉันก็พูดไปแต่ใจฉันก็ไม่ทำความรักเอ่ยเคยช้ำมามากเหลือหลายขออโหสิกรรมสิ่งที่เธอทำไป ต่างคนต่างจิตต่างใจถึงบทสุดท้ายต้องแยกกันไป คนละทาง
วันนี้มีคนคิดถึงเพลงนี้นะคะเป็นงานจากอัลบั้มมรดกลูกทุ่งไทยค่ะ งานจากจอมขวัญกัลยานะคะกับเพลงปากร้ายใจดีค่ะเรื่องของความเจ็บปวดจากความรักความผิดหวังแล้วก็เลยแปลสภาพนะคะเป็นความโกรธแล้วก็เป็นความแค้นค่ะพูดถึงความแค้นเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงการที่เราเจ็บใจไม่หายเลยนะคะความแค้นจะเริ่มจากความโกรธแล้วก็ความไม่พอใจเป็นเบื้องต้นก่อนแต่ถ้าเราไม่สามารถจะจัดการกับอารมณ์โกรธมันก็จะเป็นเหมือนกับมะเร็งขั้นแรกนะคะถ้าหากว่าปล่อยไว้เนี่ยเจ้าความโกรธเคืองมันจะเติบโตแล้วก็หยั่งรากลึกจนกลายเป็นมะเร็งขั้นที่สองที่สามและขั้นสุดท้ายจนถึงยากเกินจะเยียวยาได้นะคะพอถึงเวลามีความแค้นคนเราก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานแล้วก็เต็มไปด้วยความริษยานะคะคือมันเป็นอารมณ์ทางด้านลบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีแล้วเขาบอกว่าเราสามารถโกรธใครได้แต่ว่าอย่าให้เกินตะวันตกดินนะคะเพราะการเก็บความโกรธเอาไว้นานๆเนี่ยมันจะทำให้กลายเป็นความทุกข์สำหรับตัวเราเองค่ะความแค้นดับได้ด้วยสิ่งสิ่งเดียวนะคะก็คือให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยใจที่เมตตาและเมื่อนั้นคุณจะรู้สึกเลยนะว่าจิตใจนั้นผ่อนคลายแล้วก็ตัวเบาลงไปเยอะเพราะว่าเราไม่ต้องไปแบกความทุกข์จากความแค้นเอาไว้นะคะแหมเพลงบางเพลงก็สามารถให้แง่คิดได้ดีเหมือนกันนะก็เป็นเพลงที่คุณแนะนำกันไว้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์คค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะสิทธิพรสุนทรพจน์กับเพลงวันหนาวเงาเหงาค่ะ เรื่องของคนที่จากบ้าน มาสู่เมืองไกลเมืองใหญ่บางครั้งมันเหงาใจชอบกลนะ ผ่อนคลายบ้างสนุกสนานกันบ้างนะคะ
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเตยงานขอนแก่นเป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงามกะไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าของพันนวลเหมือนจันยามค่ำเรือนผมงามดอกน้ำหน้าแล โอ้ โอ้ ฮะ ฮะโอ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  แตรเล่นแตรแลละแลละเล่นแตรแลละแลละเล่นแตรละแลละแลละเล่นแตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้นงามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเธอน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้าฮักแม่สาวขอนแก่นใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย โอ้ โอ้ ฮะ ฮะโอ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  แตร เล่นแตรแลละแลละเล่นแตรแลละแลละเล่นแตรละแลละแลละเล่นแตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้นงามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเธอน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้าฮักแม่สาวขอนแก่นใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย
ฟังแล้วอยากจะเต้นไปกับเขาด้วยซะเหลือเกินนะคะงานจากเดียวพิพัฒน์ค่ะลูกทุ่งหนุ่มหน้าหล่อไฮโซนะคะหนุ่มคนนี้กับเพลงฮักสาวขอนแก่นค่ะ